คือกะละมังหายเนี่ยมึงจะเถียงกันทำหอกอะไรครับพี่น้องครับ เรื่องมันตั้งหลายปี มีอีกาคาบข่าวในหมู่บ้านออกไปบอก นะคนนอกมันจะรู้ได้ไงถ้ามันไม่มีสายลับ008ในหมู่บ้าน แล้วก็ออกมาทำตามตาใสกันในการเล่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะ ได้เคยได้ยินป่ะ เนี่ยเคยเห็นเปล่า อันนี้ที่ฉันก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันหายไปยังไง หรือว่าเขารู้ได้ยังไง นะ มึง คุณนั่นแหละไม่ต้องพูดมากหรอกแม่ตาใสนี่ กะละมังใบนี้เนี่ย มันหายไปตั้งนานแล้วเนี่ย พวกมึงเนี่ย เป็นอะไรกันนักกันหน้า มากระตือรือร้นอะไรตอนช่วงนี้ ฮะ ไอ้กะละมังหายเนี่ย พวกมึงมากระตือรือร้นอะไรช่วงนี้ นะและไอ้คนที่มันเป็นต้นเรื่องนี่นะไอ้จานตัวผู้นี่นะ สุดยอดนะขับรถยังกับจรวดเนี่ยใช่นะ ไอ้จานตัวผู้นี่นะ เปิดประเด็นเรื่องกะละมังหายขึ้นมากูนึกแล้วมึงไม่มีอะไรจะพูด นะ นึกแล้วไม่มีอะไรจะพูด คุณฟังนะเรื่องกะละมังหายนี่เป็นเรื่องจริง กะละมังหายเป็นเรื่องจริง แต่ยังจับหมาไม่ได้ แล้วก็เกิดเป็นนิทานปรัมปรา ฟังให้ดีนะครับตอนที่หายจับหมาไม่ได้ นะ แล้วก็เกิดเป็นนิทานปรัมปราว่ามีเสียงกังวานกะละมังออกมาจากกอไผ่ นะ คือมีคนแต่งนิทานปรัมปราปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ นะ มีสัตว์ชนิดหนึ่ง ไปเคาะกะละมังครับ โอ้โหนี่พวกมึงหากินกันขนาดนี้เลยเหรอ กูถามจริงๆ นะครับ แทนที่จะเอาเวลาไปจับว่าเอ้ยใครแม่งขโมยกะละมังวะ ออกมาเล่าเป็นนิทานเป็นตุเป็นตะปาฏิหาริย์ นะมีคนบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์นะครับพี่น้องครับมันเป็นอาถรรพ์นะครับอย่าพูดต่อนะครับผมไม่อยากจะพูดต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดต่อไปแล้วจับไปจับมาเจอญาติตัวเอง นะฮะ ไอคนที่เล่าเรื่องกะละมังหายเนี่ย เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ทำไมรู้ดีเหลือเกินเป็นตุเป็นตาอุ้ย กะละมังวิเศษ หลังจากที่หายไปจาก ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง นะอยู่มาวันหนึ่งกาละครั้งหนึ่ง ได้มีสัตว์ชนิดหนึ่งไปเคาะกะละมังให้ดังกังวานขึ้น จนกระทั่งมีผู้มีบุญได้ยิน ปาด ปาด นิทานเรื่องนี้ต้องเป็นตำนานของบ้านนั้นแล้วล่ะ มันต้องกลายเป็นตำนานของบ้านนั้นแล้ว มึงเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นกะละมังหายปุ๊บ มีสัตว์ชนิดหนึ่ง ได้ไปเคาะ นะครับ ได้ใช้ฟันไปเคาะดัง กองแกงกองแกงกองแกง แล้วก็มีคนมาพบเห็นเกิดเป็นตำนานนะครับ ยกไม่ขึ้นครับพี่น้องครับกะละมังใบนิดเดียวยกไม่ขึ้น นะฮะ นะกะละมังใบเดียวยกไม่ขึ้นเอาช้างมาลากก็ไม่ขึ้น เอาคนมา10 คนก็ยกไม่ขึ้น แต่ตั้งจิตอธิษฐานด้วยอำนาจบุญบารมี ขอให้เบา ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห
500 เมตร
นะ
ใช้ช่องทางซ้าย
จริง กูถามจริงๆมึงแต่งตำนานไอ้ โอ้โหมึงสุดยอดอ่ะ นะ กูบอกให้มึงรู้นะกูไม่เชื่อ แต่กูเชื่อว่ามีขโมย ผมเชื่อว่ามีขโมย แล้วขโมยก็ไม่ใช่ใครอื่นใดหรอกคนในนั้นแหละ นะ ไอ้คนในถิ่นนั้นแหละไม่มีคนอื่นหรอก นะ โอ้โหไอ้ตอนแบกลงมาได้ครับกะละมังถือลงมาได้แต่ไอ้ตอนจะอัญเชิญกลับกะละมังกลับที่ โอ้โหเกิดปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง โอ้โหมึงสุดยอด กูเชียร์กูเชียร์กูเชียร์สุดยอด เกิดเป็นปาฏิหาริย์ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าคะนอง นะครับ มีเสียงเก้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 งจากสัตว์ชนิดหนึ่ง ทำให้ฟ้าร้องฟ้าคะนองจนกระทั่งทำให้เจ้าของที่ดินแห่งหนึ่งได้ยินเสียงแล้วจึงเดินทางไปดู นะครับ โอ้โห นี่มึงเล่ามานี่เป็นตุเป็นตะเลยนะ นะครับ นะฮะ อ๋อก็คนขายข่าวนั่นแหละครับเชื่อผมไหม ไอ้ยายคนขายข่าวนั่นแหละ ไม่ต้องไปเดาใครหรอก เชื่อ ทุกท่าน เชื่อผมไหมไอ้ยายขายข่าวนั่นแหละ นะที่มันซีกันน่ะ ที่มันซีกันน่ะ นะที่มันซีกับ3ตัวบาทนั่นน่ะ นะที่กำลังจะต้อนรับนั่นแหละผมไม่รู้ว่าใครนะ ผมว่ายายขายข่าวคนไหนผมไม่รู้นะ มันตลกอะทุกท่านกะละมังหายแต่ที่จะไปแจ้งความให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนจับ นะครับ ว่าไอ้ใครเนาะมันเป็นพวกจันไร นะ นะครับ ใครเป็นพวกจันไรใครเป็นพวกที่ขโมยขอให้มันชิบหาย ถูกไหม ใครเป็นพวกจันไรอ่ะขอให้มันชิบหายขโมยของวัด กะละมังของวัดก็ยังไม่เว้น พี่แนนสวัสดีครับคุณตุ้ม สวัสดีครับ คุณตุ้มซ่านะ คือผมตลก ทุกท่านผมเชื่อ <laughs> ออกมาเถียงกันเรื่องกะละมังหาย ไอ้จานตัวผู้นี่ก็เหลือเกินจริงๆเรื่องอื่นมีเยอะแยะกว่าเรื่องพี่ประกรณ์ <laughs> นะฮะตำนานกะละมังศักดิ์สิทธิ์นะพี่ประกรณ์ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณต้องเอาไปลงใน YouTube นะ <laughs> กูจะบอกให้ เรื่องนี้จริงๆเรื่องไร้สาระมาก เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเป็นปีๆแล้วหลายปีแล้วเนี่ย เนาะ แต่อยู่ดีๆเนี่ย จานตัวผู้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า ไอ้คนที่เอาไปเนี่ยชีวิตของมันจะต้องล้มละลายนะครับผมนะ นะครับที่ผมพูดตรงนี้นะครับผมแค่เล่านิทานปรัมปรานะครับพี่น้องครับ คือมึงพูดทำไม ฮะมึงพูดทำไมเนี่ย ฮะ พี่มุนีสวัสดีครับ พี่มุนีนี่ต้อง ถอยแล้วนะ ตอนนี้มีตำนานเรื่องกะละมังศักดิ์สิทธิ์แล้วนะพี่มุนีนะ กะละมังหายด่ากันไปด่ากันมาเถียงกันไปเถียงกันมาคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่ไปแจ้งตำรวจ ไปตามเรื่องที่ตำรวจ นะ พี่แนนขา พี่แนนทั้งสวยและรวยขากูเลียนแบบพี่ประกรณ์ <laughs> นะ มีกะละมังหายค่ะหายมีกะละมังหายไปจากวัดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็มี นี่จานตัวผู้นะคะ ออกมาเล่าว่ามีคนขโมยกะละมังค่ะ เสร็จแล้วก็มีขาลีบออกมาตอบโต้นะคะ ขาลีบก็บอกว่าเอ๊ะเล่าไปเล่ามาเนี่ยชีวิตครอบครัวกูหรือเปล่าเนี่ย คือขาลีบก็มาตอบโต้ว่าสิ่งที่จานตัวผู้ออกมาพูดเนี่ย มันหมายถึงครอบครัวกูหรือเปล่าอันเนี้ยมึงกำลังใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่า นะครับก็เลยมีการต่อคอนเทนต์กัน นะครับผมก็เลยขำครับพี่แนนขา คือกะละมังหายเนี่ยมึงจะเถียงกันน้ำหอกอะไรครับพี่น้องครับ เรื่องมันตั้งหลายปี มีอีกาข้าวขาวในหมู่บ้านออกไปบอก นะคนนอกมันจะรู้ได้ไงถ้ามันไม่มีสายลับ008ในหมู่บ้าน แล้วก็ออกมาทำตามตาใสกันในการเล่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะ ได้เคยได้ยินป่ะ เคยเห็นเปล่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันหายไปยังไง หรือว่าเขารู้ได้ยังไง นะ มึง คุณนั่นแหละไม่ต้องพูดมากหรอกแม่ตาใสนี่ฉันก็ นะ อ๋อ ไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะรู้ได้ยังไง มันก็สนุกดีพี่แนนเรามองเป็นเรื่องตลกก็ได้ นะเห็นไหมมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่แว่นกลมๆเหมือนผมเนี่ยตาใสๆอ่ะ ดิฉัน ก็ไม่รู้นะคะว่าข่าวมันไปได้ยังไงนะคะ นี่พวกมึงมีเรื่องตลกให้พวกกูพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ กูพูดจริงๆนะคุณสเลเตสวัสดีครับคุณนิตยา นะครับ ผมถามเลยอ่ะ ของมันอยู่บนภูเขาอ่ะ ถ้าคนไม่ได้คนในพื้นที่อ่ะกล้าขึ้นไปไหม นะ ไม่กล้าหรอก นะ ไม่รู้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 พี่หนันกล้าครับไม่รู้ไม่รู้ไม่คุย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  กูขำจริงๆพูดตรงๆเลยนะ นะ มาดาวจะได้สวัสดีครับ ผมปวดหัว คือเรื่องอื่นมีเยอะแยะแม่งไม่คุย นะไอ้จานข้าวหมาตัวผู้ เอาเรื่องกะละมังมาคุย นี่มึงบรรยายกฎหมายยังไงกลายเป็นเรื่องของกะละมังวะเนี่ย นะพี่บักเกิดสวัสดีครับ โอ้ตั้งแต่พี่บักเกิดเปิดตัวออกมานะพี่บักเกิด โอ้โหยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนี่แม่งเหี่ยวเลยนะ พี่บักเกิดนี่แม่งมาได้ถูกจังหวะชิเป่งเลยคุณต้อมน้อยสวัสดีครับคุณละชร นะ เอาจริงๆจริงๆนะพี่ผมฟังแล้วผมโคตรขำเลย นะกาลครั้งหนึ่งมีกะละมังแห่งหนึ่งอยู่บนวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ วันดีคืนดีครับมันมีไอชาติชั่วตัวไหนก็ไม่รู้ครับ มีไอสารเลว 2-3 ตัวไม่รู้ใครก็ไม่รู้ช่วยกันแบกลงมาขโมย เนาะ ขโมย เสร็จแล้วก็เอาไปซุกเก็บไว้ที่ไหนแห่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝังอยู่ในดิน นะครับไม่ว่าจะไว้ที่กอไผ่ไม่ว่าจะไว้ที่โคนต้นไม้หรือบนอากาศ วันดีคืนดีครับ พี่น้อง ฟ้าคำราม จะเห็นเสียงฟ้าร้องฟ้าคะนองนั้นไหม ฟ้าคะนองนั้นไหม นะครับ วันดีคืนดีครับฟ้าร้องครับ พี่กิ๊ฟสวัสดีครับ คุณมณีสวัสดีครับ มีสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ได้มุดไปมุดมามุดไปมุดมานะครับ แล้วก็ไปเคาะโดยใช้ฟัน เกิดเสียงกังวานก้อง เกิดเสียงกังวานก้องไปทั่วแผ่นดิน ทั่วหุบเขาครับ และแล้วก็มี นะครับ นะ และแล้วก็มี ผู้มีบุญท่านหนึ่งได้ยินเสียงจึงเดินตามเสียงไป อุตตะ อุตตะ พบว่า วิ กะละมังทองคำพี่น้องครับ กะละมังทองคำหลังจากที่มีสัตว์ชนิดหนึ่งใช้ฟันของมัน เคาะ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  อยากจะบอกให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาปลอมตัวมานะครับ สัตว์ชนิดนั้นเป็นเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาปลอมตัวมาครับ นะจำแลงแปลงกายกลายเป็น กระรอกน้อย สมมติเป็นกระรอกน้อย แล้วก็ใช้ฟันอัน นะครับทุกท่านครับ เสียงกังวานทั่วป่า ทั่วหุบเขา นะฮะคุณไอแกพอดีครับ นะ มีผู้มีบุญไปเจออุตตะ กะละมังทองคำ เจ้าข้าเอ้ย เจ้าข้าเอ้ยกะละมังทองคำเจ้าจ้าข้ามาช่วยกันยกหน่อยค่ะ เอาช้างมาลากก็ไม่ขึ้นครับกะละมัง เอาชายฉกรรจ์10 คนก็ไม่ขึ้นครับ แต่พอ นึกได้นะครับ ชายผู้มีบุญคนนั้นนะครับ ก็ได้พนมมือขึ้นนะครับระลึกถึงเจ้าป่าเจ้าเขาอานานาปัจจเยอิเทเทนาอปาติยาอปาติกึดกึดกึดอปาติโย บัดนั้นกะละมังทองคำดึงขึ้นง่ายดายดังปุยมืดปุยนุ่น โอ้โห โอ้โหมึงยิ่งกว่าตำนานรักดอกเหมยอีกนะเนี่ย นะมึงยิ่งกว่าเรื่องสี่กุมารอีกนะเนี่ย โอ้โหไอ้คนเล่านี่แม่งก็เก่งเก่งปฏิปต่อ เนาะ กูก็ไม่เข้าใจเสร็จแล้วก็มีการอัญเชิญกะละมังทองคำนี้ขึ้นไปบนวัดเหมือนเดิมและให้ญาติธรรมได้ไปแปะทองปิดทองคำเปลว แล้วก็บูชากันมานับแต่นั้นจนถึงบัดนี้
อืมเยี่ยมเลยเนาะ